กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อเสนอของแม่มังกร ที่งานวันเกิด ช่วงตีสาม แขกคนสุดท้ายของงานกลับ เอมิลี่สั่งให้ลูกน้องไปพัก ร้านหยุดสองวัน พรุ่งนี้ค่อยมาทำความสะอาด เธอขึ้นรถแล้วขับกลับบ้าน เนื่องจากว่าพักกองสองวัน เอมิลี่เองก็ถือโอกาสนี้ แวะไปพักอยู่แบบสงบสงบ เมื่อไปถึงก็เห็นว่าบ้านข้างๆเปิดไฟอยู่ เจ้าตัวบอกว่าจะไม่อยู่นี่ แบบนี้มันหลอกกันชัดๆ เอมิลี่โทรหานุสรา ตั้งแต่เปิดกองก็ไม่มีเวลามาหาอีกฝ่าย ไปเที่ยวญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างพี่ ก็ดีนะเอม นุสราว่าเรารีบปิดไฟ เพราะกลัวว่าเอมจะรู้ทัน พอดีเธอตื่นมาส่งลูกไปอยู่กับคุณย่า อีกฝ่ายจะพาหลานไปเที่ยว หลายวันที่ผ่านมานี้ นุสรายุ่งมาก เมื่อพ่อของมะลิกลับเข้ามาวุ่นวายในชีวิต เนื่องจากอดีตสามีนั้นอยากจะเอาลูกไปเลี้ยง นุสราไม่ได้ต้องการหรอก หากแต่แม่ของฝ่ายชายนั้นอยากจะขอเวลาอยู่กับหลานบ้าง แถมยังโอนเงินเข้าบัญชีของมะลิหนึ่งล้าน ท่านบอกว่าเป็นค่าการศึกษา เธอเองก็เกรงใจ เห็นคนบ้านนั้นรักลูกมาก นุสราจึงได้ปล่อยให้ลูกสาวไปเที่ยวกับย่าและป้าของเขา คนบ้านนั้นมีแต่ผู้หญิง ยกเว้นพ่อของมะลิคนเดียวที่เป็นลูกชาย เอมิลี่โทรหานุสรา ถามว่าเธออยู่บ้านหรือเปล่า นุสราโกหกแบบไม่ต้องคิด ไม่นึกเลยว่าอีกฝ่ายจะกลับบ้าน เพราะโดยส่วนใหญ่แล้ว เอมิลี่จะอาศัยที่คอนโดนี่ เราไปเที่ยวเมืองไหนบ้างละพี่ โตเกียวไง งั้นเหรอ โตเกียวที่เปล่าว่าขนมกินเล่นหรือเปล่า เอาล่ะ เลิกโกหกแล้วมาหาเอมได้แล้ว พี่ไม่อยู่จริงๆนะเอม อย่าให้ต้องบุกไปหานะพี่นุช เป็นอันว่านุสราโดนจับได้ เธอจำเป็นต้องวางสายแล้วแต่งตัวไปหาเขา ไง คิดว่าจะหนีพ้นเหรอ เอมิลี่ยิ้มค้ำ ดึงร่างบางของนุสราเข้ามาด้วย กินเหล้ามาเหรอเอม นุสราเกลียดเหล้า ก็เพราะเหล้ามันทำให้เธอท้องในวัยเรียน และต้องตกเป็นเหยื่อของเอมิลี่ นิดหน่อยนะ แก้วสองแก้วไม่เมาหรอก เอมิลี่บอก มองคนตัวเล็กที่ตัวสั่นน้อยๆ กลัวอะไร เอม พี่ว่าพี่ไม่อยากทำแบบนี้แล้ว นุสราตัดสินใจบอก อายุมากขึ้น ลูกโตขึ้น ครั้งล่าสุดมาลิถามว่า เธอออกมาจากบ้านของเอมิลี่ได้ยังไง นุสรากลัวว่าลูกสาวจะเดินตามเส้นทางตัวเองนะสิ ทำไม พี่ก็ดูมีความสุขทุกครั้งนี่ เอมิลี่ไม่ได้สนใจหรอก นี่คงไม่ได้มาเรียกร้องเงินเพิ่มใช่ปะ เอมิลี่ถอดเสื้อผ้าของตัวเองออก หล่อนมีหุ่นที่สวย แต่สวยแบบคนสุขภาพดี เอมิลี่แข็งแรงพอเข้ายิมตลอด กล้ามเนื้อนั้นพองาม กล้ามหน้าท้องก็มี เขาเดินเข้าไปหานุสรา เธอรีบถอยหลังกลูด เพราะครั้งนี้เอมิลี่เหมือนมีความต้องการมาก ก็แค่ผู้หญิงเอากัน ไม่ท้องหรอกนะ หรือว่าอยากได้เงินเพิ่ม ขอใช้หนี้ก่อนดีเปล่าล่ะ ถ้าใช้หนี้ครบแล้วค่อยว่ากันอีกที เอมิลี่เองก็ไม่ได้อยากตระหนี่กับผู้หญิง สมัยก่อนที่มีเงินนั้น เอมิลี่จ่ายตลอด แต่ตอนนี้เธอไม่ได้อู้ฟู่เหมือนเดิมแล้วนี่ เอมิลี่ผลักผู้หญิงตัวเล็กลงเตียง ก่อนจะตามขึ้นไป วันนี้ขอหนักๆหน่อยนะ ทนไม่ไหวแล้ววะ และแล้วบทรักบนเตียงของผู้หญิงต่างวัยก็สิ้นสุดเอาตอนแปดโมงเช้า เพราะตั้งแต่รู้จักกันมานั้น เอมิลี่ให้นุสราเป็นเบอร์หนึ่ง เพราะอีกฝ่ายสวยและหวาน นี่ขนาดมีลูกแล้วนะเนี่ย วันนี้ที่เอมิลี่มีอารมณ์มากมายนั้น เป็นเพราะว่าวันนี้ดาราสวยมาก แถมยังได้ใกล้ชิดอีก มันทำให้เอมิลี่เกิดคิดลึก เอาความต้องการมาปลดปล่อยกับผู้หญิงคนอื่น งั้นพี่กลับก่อนนะ นุสราเหนื่อยเพลียมาก เธอผลักเอมิลี่ออก น้องมะลิไม่อยู่ไม่ใช่หรอ นอนเป็นเพื่อนกันก่อนดิ ไม่เอา อย่าให้เอมต้องร้ายหน่อยเลยนะ เอมิลี่เสียงแข็ง จากนั้นก็กอดร่างบางของนุสราเอาไว้ สุดท้ายก็พลอยหลับ ตื่นขึ้นมาอีกครั้งตอนบ่ายสอง หลังจากมีเสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้น นุสราที่หลับไหลถึงได้รู้ตัวตื่น งั้นพี่กลับบ้านก่อนนะ เธอผลักตัวออกจากอ้อมกอดเขา อย่าเพิ่งไปสิ อยู่กินข้าวด้วยกันก่อน เอมิลี่ไม่มีใครที่สนิทด้วย ครั้นเพื่อนสนิทก็มีคู่มั่นแล้ว แถมช่วงนี้คนรักของดารายังเหมือนคนบ้า ล่าสุดพายดูถูกเอมิลี่ว่าเป็นยาจก ถ้าเจอหน้าลบปากดีอีก อย่าหาว่าเอมิลี่ไม่เตือนก็แล้วกัน เอมิลี่ลุกขึ้นไปแต่งตัว ไม่แน่ใจหรอกว่าใครมาที่นี่ เธอลงไปข้างล่าง จากนั้นก็ดูหน้าจอกล้องวงจรปิด ใครวะ ไม่เห็นจะรู้จักผู้ชายตรงหน้า เอมิลี่ตัดสินใจออกไปหา เขาเป็นผู้ชายสวมสูทสีดำ มาหาใครคะ เจ้านายผมต้องการคุยกับคุณครับ เขากล่าวเป็นภาษาอังกฤษ ผายมือไปที่รถเบนซ์สามคันที่จอดเรียงกันอยู่ คันตรงกลางมีผู้หญิงคนหนึ่งก้าวลงมา เอมิลี่ไม่เคยเห็นใครที่ ทั้งสวย ยั่วยวน และน่ากลัวไปพร้อมๆกันแบบนี้ หล่อนผิวขาวจัด ใบหน้างดงาม มีรอยยิ้มที่แสนเจ้าเล่ห์ ฉันอยากมายื่นข้อเสนอนะคะ ผู้หญิงคนนี้มีความงามเป็นอาวุธอย่างเดียวหรอ แน่นอนว่าไม่ใช่หรอก หลากครั้นเอมิลี่เพลอ อีกฝ่ายฉวยมือเธอมาแตะ จากนั้นญาณหยั่งรู้ของอีกฝ่ายจึงได้ทราบข้อมูลสำคัญบางส่วน นั้นทำเอาแม่มังกรยิ้มกว้าง จากนั้นก็กล่าวว่า คุณมีปัญหาเรื่องนี้กับเรื่องความรักหรือเปล่าคะ ฮุยเหยียนสบตากับเอมิลี่ อยากให้ช่วยแก้ไขปัญหาไหมล่ะคะ คุณคือใคร เอมิลี่ถาม เริ่มไม่ไว้วางใจคนตรงหน้าแล้ว ผู้รู้ชีวิตของคนอื่น แต่ไม่เคยเห็นชะตาของตัวเอง ฮุยเหยียนตอบ แต่จะว่าไปแล้ว เธอเองก็น่าสมเพช บางครั้ง เธอทราบถึงอนาคตของใครบางคน แต่ของตัวเองนั้น ฮุยเหยียนกลับไม่รู้ชะตากรรมหรอก ว่าชีวิตของตัวเองจะเป็นแบบไหน ฉันไม่เชื่อคุณ เอาเป็นแบบนี้ไหมล่ะคะ เมื่อคืนเนี้ย คุณอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งทั้งคืน แหม ร้อนแรงมากด้วยสิ ฉันยังรู้อีกด้วยนะ คุณแบล็กเมย์เธอ เอาความผู้เยาว์ของตัวเองไปทำร้ายผู้ใหญ่ ทำแบบเนี้ย ถ้าเรื่องดังขึ้นมา มันจะเป็นยังไงกันน่า แม่มังกรยิ้มมุมปาก ความสามารถพิเศษของฮุยเหยียนเด่นชัดที่สุดในตระกูล เมื่อสัมผัสกับร่างกายของเป้าหมาย หรือสิ่งของที่อีกฝ่ายเคยสัมผัส ฮุยเหยียนจะสามารถรับรู้เรื่องสำคัญของเขาได้บางส่วน ปัญหาหนักอก สิ่งที่ทำให้เป็นทุกข์ สิ่งที่เพิ่งกระทำมา แต่ไม่ใช่ทุกเรื่องหรอก ทว่ามันกลับทำให้ฮุยเหยียนนั้นสามารถโน้มน้าวพวกเขาด้วยพลังพิเศษ ให้เจ้าตัวทำในสิ่งที่ต้องการได้เสมอ คราวเนี้ยจะยอมให้ฉันเข้าบ้านไหมล่ะคะ แม่มังกรถามด้วยสีหน้าที่เป็นต่อ ด้านเอมิลี่ เธอคิดว่ามันคือเวรกรรม เพราะเธอเอาคลิปไปแบล็กเมย์นุสรา มาถึงตอนนี้ เอมิลี่เองก็โดนคนแปลกหน้าเล่นงานกลับ ในที่สุดเมื่อตกเป็นรอง เอมิลี่จึงพาฮุยเหยียนเข้าไปในบ้าน แล้วแม่มังกรก็ยื่นมือไปห้าม เมื่อชายร่างสูงสามคนจะเดินเข้ามาอีก ไม่เป็นไร พวกนายรอที่นี่ก็แล้วกัน ฮุยเหยียนตามเอมิลี่เข้าไป อีกฝ่ายเชื้อเชิญให้นั่ง เอมิลี่อยากรู้เหลือเกินว่า ข้อเสนอที่ฮุยเหยียนกล่าวนั้น มันคืออะไรกันแน่ อยากกลับไปร่ำรวยเหมือนเดิมไหมล่ะ ใครบ้างว่าไม่อยากรวย แน่นอนสิ เอมิลี่อยากกลับขึ้นไปอยู่บนนั้น เธอเกลียดสถานะคนรวยตกยากของตัวเองแบบนี้ ฉันจะคืนคฤหาสน์ให้คุณนะคะ เอมิลี่หรี่นัยน์ตาก่อนจะถามหุยเหยียนว่า หมายถึงบ้านเก่าของฉัน <laughs> เล่นขายของด้วยไง ราคาสามร้อยล้านเลยนะ แม่มังกรกวาดตามองบ้านของเอมิลี่ จากนั้นก็กล่าว สามร้อยล้านบาทไทย มันแค่เศษเงินของฉันต่างหากละคะ นี่พูดจริงๆเหรอ เอมิลี่คิดในใจว่า อีกฝ่ายกำลังล้อเธอเล่นหรือเปล่า หรือไม่ หล่อนก็เป็นพวกมิจฉาชีพ นี่ห้าสิบล้าน เราจะช่วยซื้อบริษัทคืนให้ด้วยค่ะ บ้านะ รวมๆแล้วพันล้านเลยนะ หัวใจเอมิลี่เต้นแรงขึ้น นี่ เอาจริงๆงั้นเหรอ พันล้านบาท ถือว่าเป็นเงินที่เล็กน้อยมาก กับอำนาจเงินที่เรามี เรดดราก้อน สร้างธนาคารเองก็ยังได้ เงินผิดกฎหมาย บรรทุกเรือขนาดใหญ่ยังไม่หมดเลย ไหนจะกิจการฟอกเงินทั่วโลกอีก นี่ยังไม่รวมกับเงินในรูปแบบใหม่ของโลก เมื่อเทียบกับเงินขี้ปะติ้ว มันไม่มีค่าซะด้วยซ้ำ พวกคุณคือใครกันแน่ แม่มังกรหยิบเอกสารออกมาจากกระเป๋าใบแพง กิริยางดงามน่าชื่นชมเหมือนกับนางหงส์ นี่ธนาคารพร้อมดอกเบี้ย ฉันจ่ายให้แล้วนะคะ สายๆโทรไปเช็คข้อมูลได้ พรุ่งนี้บ้านของคุณจะกลับมาอยู่ในชื่อของคุณอีกครั้ง เดี๋ยวจะมีคนโทรหา ส่วนบริษัทของพ่อแม่คุณจะกลายเป็นของคุณในอีกสองเดือน ตั้งใจบริหารให้ดีแล้วสาวน้อย แม่มังกรเก็บของ เตรียมจะกลับแล้ว ฝ่ายเอมิลี่ก็ลุกติดตาม เดี๋ยวสิ ถ้าเป็นจริงอย่างที่คุณบอก ทั้งหมดนี้แลกกับอะไร เอมิลี่คิดว่าตัวเองกำลังฝันอยู่ด้วยซ้ำ <laughs> ตายจริง ลืมบอก แม่มังกรหัวเราะ รีบไปหน่อยก็เลยลืมเสียสนิท ก่อนที่จะเดินเข้าไปหาอีกฝ่าย ดวงตางดงามสะกดให้เอมิลี่อยู่ในอาการนิ่งงัน หุยเหยียนเขย่งตัวขึ้น จากนั้นก็เลื่อนเข้าไปข้างหูของอีกฝ่าย ก่อนที่จะกระซิบว่า ทุ่มสุดตัว ให้พายหลงเลิกกับดาราภิรมย์รักษา ให้ภิรมย์รักษาทั้งตระกูล เกลียดพายหลง หุยเหยียนขยับออกมา จากนั้นก็ส่งยิ้มให้กับคนตรงหน้า ทุ่มสุดตัวนะ ความหมายก็คือ เอาชีวิตคุณเข้าแลกยังไงล่ะ แม่มังกรบอกแล้วจากไป เหลือเอาไว้แค่ เอมิลี่ที่นั่งหมดแรงอยู่บนโซฟา กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ